สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคนวันนี้มาพบกับแมตตี้สะใภ้บ้านสวนเด้อจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ซ่องแมตตี้สะใภ้บ้านสวน
คือบอกสองเถื่อปะ
ฮะ
เป็นยังคือต้องบอกสองเถื่อ
มันลืมมันขึ้นมาแล้วก็อยากว้าว
โอ้
หากระตัดเอาหาประตัดแต่ว่าไปเลย มื้อนี้ฮาสี่ เออเฮามาเปิดคลิปอยู่เฮือนได้มื้อนี้อยู่บ้านเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้เฮามานอนอยู่พี่ มานอนยันมานอนอยู่บ้านเดือตั้งแต่เมื่อคืนนี้ มานอนแล้วก็ไปใส่บาตรแต่แมตตี้บ่ได้ถ่ายเนาะฟ้าวฟ้าวแฮง ดันหมู่สี่ห้าคน <laughs> ถ้าไปตีผู้เดียวก็เลยแล่นขึ้นรถเลย <laughs> อลันบีบแกกิ๊กๆไงอยู่ ก็เลยบ่ได้เปิดคลิปแล้วก็บ่ได้ถ่ายซ้ำบรรยากาศอัน ใส่บาตรอ่า บุญ ห่อข้าวประดับดิน บุญนันเก้าห่อข้าวประดับดินเด้ อ่ะอลันมาเห็นหน้ามีแฮง ทุกคนนะคะอ่อนหลังจากเราจากใส่บาตรแล้วเราก็สิพากัน <sighs> เข้าสวรรค์ไปหาหมอเนาะทุกคนมื้อนี้ที่จริงก็บ่แม่นมื้อนัดดอก แต่ก็มื้ออื่นนี่แหละมื้อนัดก็เลยสิไปมื้อนี้เลยซะเพราะว่า แม่ตีตั้งใจสิมาใส่บาตรมามาใส่บาตรอยู่บ้านแล้วก็เลยสิ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันที่สองสิมาใส่บาตรอยู่บ้านแล้วก็ ใส่บาตรแล้วเราก็สิเข้าสวรรค์เลยแล้วก็จังสิเมื่อดงเห็นเนาะ มันจังสิบ่ได้กลับไปกลับมาหลายเทื่อหั้นนะ ไปทุกคนเราจะเข้าสวรรค์ไปนี่ก็คือ เจ็ดเดือนแล้วเราสิไปเอโกเบิ่ง หน้าอีกเทื่อหนึ่งเนาะ อยากรู้ว่าหน้าเพิ่นเต็มซำใดแล้วหั้นนะเพราะว่าตอนนั้นยังหน้าเพิ่นยังจ้อยอยู่เนาะทุกคน เจอกันอยู่สวรรค์นะทุกคน แล้วเราก็มีอ่ะ อ้าย เพิ่นจะไปลิ้นน้ำอยู่ดงเห็นเนาะ แล้วก็มีแม่ แล้วก็มีอัน นี่วะเอิ้นอะไรวะ น้องผัวเอ้ยน้องน้องอ้ายเออเอ้ามีอ้ายเอิ้นอะไรวะ
ไปไพ่
เออเอ้ยไพ่เนาะเพิ่นสิไปลิ้นเพิ่นสิไปนอนลิ้นคืนนึงมื้ออื่นเพิ่นสิมาตอนแลงๆเนาะ แต่ซีซ่าเพิ่นสิไปนอนลิ้นนอนหยามเพิ่นก็ยังบ่ได้ไปจักเทื่อเด้ มีแต่แม่ไปเนาะทุกคนเขาไปกันอยู่ห้าหกคนมื้อนี้หกทั้งเจ้าตัวเล็กในท้อง <laughs> ไปทุกคนเจอกันอยู่สวรรค์เขตเด้อ คนตอนนี้เราก็ฮอตคลินิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วคลินิกเก่าหั่นแหละบ่อนเฮาฝากท้องเนาะ หาก็กินข้าวยาแต่แม่ตีบ่ได้ถ่ายตอนกินข้าวหั่นนะเพราะว่า ร้านเก่าเฮาแหละร้านน้อยขาหมู คนหลายแฮงเพราะว่าตื่นตอนเที่ยงเด้จ้ะ อืมผู้จับกองให้เฮากันเนาะ
มันฮ้อน
เข้ามาในพี่กันจะยิง มาไหม
ไปหยอกมา
แค่เดียววันนี้เรามีคนไข่
สวัสดีครับ
กินข้าวอิ่ม อะไร ทอตุ้ยขึ้นยอดเข้าพร้อม
ขึ้นเป็นซาวโล
มันผิดปกติปะจ๊ะ ควรคุมไหมคะ หมูทวงอ๋อคือตุ้ยเลยตุ้ยลงใส่บาตรมาเช้านี่โอ้มีแต่คนทวงมาตุ้ย
ช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังน้ำหนักขึ้น
กำลังเร่งเนาะ หกเดือนก่อนมันเท่าไหร่ห้าสิบเก้าจุดหก
อ่าเจ็ดเดือนกับสิบวันประมาณนี้
เจ็ดเจ็ดเดือนกับสิบวัน
อ่ามาเบิ่งแต่ตัวน้อยแล้ว
มาอีกแล้ว
อย่าเฝ้าเบื่อเด้อ เอฟ ซี เอ้ย
ห้าสิบมาทุกเดือนดิ เป็นก่อนรู้สิออก
สิถ่ายเบิ่งจนออก
ออกไปก็ได้มาอีกบ่
ออกมากลับมาหลังคลอด หาหัว
ไป พี่เป็นคนฝึกหลายคน เจ๊ มาเองเลย มึงแห่ตัวนี้เลย เขากดดูกด
ตอนนี้จากตัวน้อยก้มหน้าแล้วทุกคนเนาะ
เศร้า
เศร้ามอง
เป็นอยู่ในห้า ใช่เนาะ ใช่บอกห้าหัว
เอาหัว
ห้าหัวครับ
เออเพิ่นพลิกหัวลงแล้วอ่ะ
หัว ตีลังกาขึ้นละ
เอาหัวลงแล้ว
อืม เพิ่นคิดว่าเพิ่นสิได้ อันคลอดนะฮะเนาะที่ได้เขาพาเพิ่นออก
เราสิได้ซักวัคซีนนี่เนาะ วัคซีนวัด ภูมิต้านทาน
วัคซีนกันไข้หวัด
ทั้งแม่ทั้งลูก
กันไข้หวัดไข้ปอดบ่
ทั้งแม่ทั้งแม่
อืมเด็กน้อยมักเป็นนะ
ทั้งแม่และก็ลูก
กันไว้หั่น
จาม เท่าไหร่ตอนนั้น
เกิดยามหนาวอีก
แปดร้อย
ยาเม็ดน้อยๆก็ดีเนาะ
แม่มันลองฉีดลองมือมาได้ เรื่องมาสักอย่าง
ถึกเสียอีกแล้ว
โอ้ ทุกคน เข็มที่สามแล้วนะโดนอีกแล้ว คิดว่าสิเบิดละ บอกหลังไม่เจ็บอ่ะ ปลอบใจหาเลยนี่
โอเค
จิ๊บจิ๊บ มันพยายามเข็มอย่ายานเด้อ
หมดหมดเต็งไฟกัดมันเจ็บกว่า
ไม่ได้เจ็บ ไม่เจ็บมือ
ครบ
ครบ พอเนาะมันเบิด ทุกคนคำมืดข้ากระฮอนเนาะทุกคนใช่ไหมว่าเลาะเลาะจนเบิดเงิน
อืม
เลาะทุกคนกันซื้อเครื่องกันอ่าอหย่างไรวะเอาก็บริถ่ายเนาะ
เห็นบ่มาเนาะ
ซื้อเครื่องขายเพิ่น
เอา จับ
เอา
จับไปเอาคนเอาเครื่องคุณนะ
โอ้ยกำลังสิว้าวเนาะ
ผมจะพี่เบิ่งแนวอื่นนะ
หากระฮอนนะทุกคนเลย <laughs> อารันบ่ให้เบิ่งแม่ตีเนาะ หากก็พากันฮอด ได้เข้ามาพักพอเท่าพร้อมครึ่งหนึ่ง
มีคนหลงเข้ามาเลย ว่าหาผู้สาว
อืม
มีผู้สาวบ่ได้เนี่ยอ่ะ
มันเป็นอะไรเนี่ยป้าย
เพื่อนมาเที่ยว
ว่า ตอนนี้ยังบ่มีป้ายนะผมเปิดไฟกันอยู่เด้เขาแนมเห็น
เรือนสวน มีคนลง
อืม ตรงนั้น
คนมา
โอ้ย
ตอนพักตอนนี้เนี่ยอู้ยามหนาวนี่ค่ะพี่เบิ่งค่ะ
เข้าได้ที่
ยามหนาวคือคือค่ะ
เอาลงเลยละถมเครื่องอันเคสอันนั้นเป็นเมนู เอาลงมาเบลเลยแมนเบลเลยอย่างนี้ผมกินนะคะ จักสิกินอย่างแล้วมันนี้ท่านเด็ด เอาเรื่องของกินซ้ำ
โอ้ยพากันอืมบ่
เฮ็ดเฮ็ดแล้วกันดูกันยาก เมื่อยแล้วพออยากนั่งรถมีอย่างไร
แต่ตอนคืนก็
ป้านี่ก่อนก็ได้ป้านี่แต่โตนี่ก่อนก็ได้แล้วจังคนขึ้น ได้ข้าวแล้วก็เอ้ยได้ข้าวสารแล้วก็ข้าวต้มมาผางไม้เท้าเนาะแล้วก็มาเคี่ย นี่มาเคี่ยนั่นเลยทุกคน ถ้าชิบนขนลงมา อืมถกซะเลย กดกันเลยบ่
คนนี้เป็นยัง
เฮ้ มาประทันเวลาพอดีดิ อ้าถุงอยู่เลยเดี๋ยวไปคาด
โง่ย
อ่ะ
ดูไก่ครับ
โหมันจะมีไก่มาได้ไส
เรื่องอะไรก็จะเอาไปไว้ในใน
เรือแล้ว อ่า แมงคักอารันโอ้
โอ้ยปวดเอา
ยาว่าเป็นหยังมันบ่แม่นตกลงขี้ดินนะมันตก
เออมีฐานอยู่
ไป
แม่คอยอยู่ว่า
หู
ยังพอไหม
พอเรื่องหลอกแคมของว่าไปทางน้อยไม่หลอกแคมของว่างันน้ำของว่า
เอาบุกบ่ดู
ก็เดี๋ยวว่านอนเลย
นอนแล้ว
ชวนไปเท่ามาเพิ่นโอ้ย บอกเพิ่นในเด้อวาน เดือนสิบสองก่อน
โอ้เนี่ยเอามาซ้ำ
เจี๊ย
กี่ตัวเนาะเดือนสิบสองก็มา
ตัวกันเลย
เอาหลานก็สิออกเดือนสิบเอ็ดนี่เพิ่นก็ยังสิ
อย่าละแล้ว
อืม
มาเลยบ่บ่ฮอดเดือนสิบสองตัวเดือนสิบเอ็ดนี่ก็ออกเพิ่นก็ยังสิบ่มาอยู่ แต่เพิ่นบ่มาสิบ่ให้เพิ่นมีให้เบิ่ง
แต่เบิ่ง ฮอนมือพันขามาดอก ยังขนเครื่องมาแล้ว
ได้ละแม่
เด้ข้างหน้าพูเดี๋ยว จักสิได้กินอย่างแล้วมื้อนี้ ได้ตั้งแน่กับผู้
นี่ก็ได้แล้ว
บ่บ่ตำบลนะเฮ็ดกินเลยเออ ได้ข้าวต้มมาพากนะแม่เฒ่า ข้าวต้มแล้วก็มาเคียบแม่เฒ่าให้ค่ะ
บ่ได้นึ่งข้าวแรงเลย
โอ้ยบ่เป็นหยังบ่นั้น บ่น้ำเข้าดอก กิโลอีโอ้ยคุณแม่คุณแม่ได้กิโล กุ้งแล้วพอกุ้ง อ่ะเจียวซื้อเจียวจินดาเจนางได้แม่
นี่บ่อันนั้นเลยไฟ
เวซื้อ ฮะแม่ เพิ่นบ่เห็นบ่จ๊ะฮะลืมบ่
มีกุ้งน้ำไม่ซื้อคันนี้
สองโลคือบ่จ๊ะโลนึงบ่
โลนึง
โอ้ดีดิของหุงก็ยังเต็มหัว
มีข้าวปุ้นพร้อมสองโลสักกับมืออื่นฮะ
โอ้
ของหุงก็ยังเต็มหม้ออยู่
มืออื่นเฮ็ดข้าวปุ้นกินเนาะจะซื้อข้าวปุ้นมาเลยได้สะ
อ่ะอันเฮ็ดอันแบบอันนะคะบ่
คนคนล่างถ้วยกันมาแล้วกันมา
ฮะ
สบายดี
สู่มา
ป้า ต้องขึ้นมานอนป้าแหละ
<laughs> มาค้นกันกลางค่ำกลางคืนดิ
ก็นอนแล้วมันนอนบ่หลับเนาะ
อ่า
อืม
ได้เข้ามาฟัง
อ้าว
ได้ข้าวต้ม
เนาะ
สิพักแล้วก็เบิ่งอาหารการกินเนาะ
แซ่บ
ต้มแซ่บได้ใส่ก่อนคนว่าข้าวต้มแซ่บ
ทุกคนเนาะ จะสิเฮ็ดอะไรกินถ้าเบิ่งแหละ
โอ้นี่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 
ต้มแซ่บบ่ซื้อมาซีมันจะ
ยังว่าทันได้สรุปคักแน่ได้นี่
เฮ็ดเองได้
ค่ำดู
นี่
นี่พระซีมาซีมซีม
ซีมันจะค่ำหนึ่งก็ได้
เอามาพี่เลย
อ่ะพอ
แน่
เอาเอาเอาใส่ตู้เย็นไว้
ซีม
อืมก็แข็งเลยเนาะ
ไม่แกไม่ได้
เมียนมาเคียบน้ำได้หักคันได้ซุกเด้อให้ให้โม่มไว้
วิทย์ต้องเขียนในต้นมา
อืม
ดีดี
ขนมสิบอกคือข้าวต้ม
อืมข้าวต้ม
บ่ข้าวต้ม
ข้าวต้มบ่นี่ฮะเออ
แม่นข้าวต้มมกข้าวต้มมันเด็กฮะเด้เขาเอิ้นว่าข้าวต้มเด็กฮะเด้
เออ
ขนมมกมันมีไส้มะพร้าวข้างในฮะ
แม่แม่เคย เออ ข้าวต้มสิแม่แล้วว่าขนมได้อันนี้
ขนมอันนี้
เออขนมมกข้าวต้มมกฮะแหละ
ขนมบอกแนวนี้นะ
ฮะ
เขาเอิ้นขนมอันนี้
ขนมบอกแนวนี้นะ
เออขนม
เฮ็ดเอง
ใครต้องเห็นกับไทยบันเดือดูคือกัน
เนาะบันเดือกับขนมมกคือกัน
ขนมมกอืม
นี่ขนม
ถ้าปักสั้นเขาเห็นแนวนี้แหละขนมหมก
อืมเอาซีมเบิ้ง
ข้าวต้มละนัว น่วยอันห่อเป๊ะๆ
ปนปนข้าวกล้ำไหม
ก็จะแซ่บ
ซิมเบิ้งซิมเบิ้ง
เห็นอยู่วันอื่นบ่จื้อ
คัน อยากเห็ดจุ่มเอาเนี่ยมันสบาย
บ่จื้อว่ะเคยบ่จื้อเจ้า
อืม สบายดีไหมเท่าแล้ว ปัญหาก็ลุกมาเพิ่นบ่จื้อ
เข้า
เออ
เออเขาเห็นอยู่วันอื่นบ่จื้อ เห็นแต่แต่เห็นแต่มือเมื่อดอก
อื่นเฮ็ดแจ่วลวกผักก็ได้หรือว่าเฮ็ดข้าวปุ้นกินมื้ออื่น
ได้กิโลอยู่แล้วค่ะ
เมื่อดอก
ข้าวปุ้นมันเยอะนะฮะ
ยังก็ลมกันอยู่
อืม
ยังลมกันอยู่
แล้วเพราะว่าเด้มันมีผักสลัดมี
กำลังเคลียร์การกิน
วันนี้แม่ แม่ตาบ่ได้กินน้ำเพิ่นถือศีล <laughs> วันศีลเนี่ยวันนี้
แม่นกินข้าวขาบเดียวกินข้าวเธอเดียว
แม่น เพิ่นชวนดองเพิ่นลดอยู่ <laughs> ดองบ่จมหิวเข้ามาตั้งแต่สวรรค์บุ
ดองกระซำหมูอ้วน
บ่ยักมากินนะ บ่ายหมูแต่ละมื้อก็อ้วนเลย
<laughs> น้ำมันมันซึมซับเข้าติ เอ้าเราจะพักไว้ก่อนนะทุกคนเตรียมเบิ่งอาหารก่อนสิกินอะไรดี
ที่มือดี
คุณแม่เพิ่นซื้อไว้ให้จุ่มมาจากง่ายก็ได้อือ
เออซอยได้เลยลูก
ให้จะซอยซีนกับแกกุ้งอะไรคันอยากอ่ะ พักก่อนเด้อ
เอา
ตัดภาพมาตอนนี้ก็ได้กินทุกคนสรุปแล้วก็คือ สิ้นจุ่ม
โอ้
มันคือตอนนี้เขาปากแล้ววะ
บ่จุ่มกระดาษ
บ่เห็นดอก
มื้ออื่นนี้มีนัดว่าสิเฮ็ดอันข้าวปุ้นน้ำแจ่ว
จุ่มคือเขา
ข้าวปุ้นปลาเดะ ปลากินบ่ได้ปลาคั้น
บ่ได้ เออ
แต่บ่กิน
เฮ็ดแบบน้ำเวียดบ่ได้บ่
เด้ สูตรแม่
ข้าวปุ้นเวียดก็มีด้วยเนาะ
อ่ะ
มี เฮ็ดแบบน้ำเวียดหั้นนะ
มันบ่ต้องมีปลาแดกเนาะ
อืม
ในห้างปิด
อ้าวเฮ็ดเองความหมายหั้นนะ
ผมมีสูตร
ดูถูกกัน
เออถามหมอก็สิถามหัวมาอีกเนาะ
สูตร <laughs> บอกไอ้หัวแล้วเปิดร้านข้าวปุ้นอยู่นะ
ตามมาเลย
เคาะไข่
เนาะคนเวียดเคยเป็นเบิด
ของไม่เท่านี่
เออ
ฮะ
ไปไหนเนี่ย
ไข่เคาะใส่เลยบ่ไข่ให้ไม่เท่านี่ ในตู้นี่
พอแล้ว
บ่แม่นเฮาอันนั้นแล้วบ่มาเด้อทุกคนเด้อกินสิ้นจุ่ม
นี่ เงียบคักเนาะอยู่นี่เนาะ
เงียบอะไรเงียบ
พักผ่อนแท้
ฟัง
โพดบ่
ต่างกันเลยแม่นบ่
ฟัง ฟังเสียงแมงโป่งนี่ต่างกันแฮง
ฟังเสียงกัน
จะหน่อยคีบให้
ฟังเสียงแมงไม้
ฟังเสียงหมดแมงแมลงสาบ
ได้เลย
คันฝนตกแฮ่งคักเลย
งอยามหนาว
อึ้งเลยเนาะ
ยามหนาวกับ
อึ้งมีอึ้งบ่
อ๋อมี
บ่ได้เป็นหยัง
ยามอึ้ง
บ่อึด
ธรรมดาเลย
เพราะคนก็บ่ได้มาหาแฮ่งหลาย
ผักนั้นบ่เอาก็ได้เนาะ
แบบบรรบรรยากาศคือสิดีหั้นนะ
เนาะเข้าบ่ได้ มีใครกล้าเข้าดิ
ลวกแต่อันตับ
แต่
ช่วง
จักอยู่บน
เฮาว่าเขา
ยามหนาวนี่
ไหนตับเอาลงเลยบ่
เฮาว่าบอกหาเด้
ช่วงยามหนาวคันมักตื่นเช้านี่
ลวกแต่ตับมันไป
น้ำมันสิเลียเออหมอกมันสิเลียน้ำไปเลย แบบซาวน่าอะนะ
ซีนไม่เท่าย่ำบ่ได้
คัก
จีนบ่เอา
แซ่ออนเซ็น
หักตื่นสวยตลอดเอออยากคล้ายๆออนเซ็นแต่มันหนาว
เอาตับจุ่มลงมา
จุ่มแล้วแม่แล้วแม่ซ้ำหาบ่เห็นก็ได้
มันบ่ได้อุ่นนะ อะมันก็ถึกอยู่เนี่ยหม้อกับ
มึงเอาแต่นั่นออก
เฮ็ดให้อันเฮ็ดให้อันเด็กน้อยก่อนเนาะ
อะไรอยู่ อืม
ได้ควักควักอยู่แบบ
เอาอันนั้นนะมาออกมา
ฮะ
แก้ว
แจวแจวให้
อะยัง
แก้ว
เรา
เออเออก็บ่
เออ
เอาอันนั้นนะจักว่าหยัง
อันน่าอันนั้นนาอยู่มันเต็มโต๊ะอยู่อันนั้นนานี่
เออ
จากตัวใด
บ่
เออแน่มาก็บ่เห็นน่ะนะ
สิ
ทีนี้แจ่วในถ้วยก็มี
บ่เพิ่นจะเอาตัวนั้นเพิ่นเอาเจลูกชาย
บ่เขาบ่เอาแก้วเอานั่น
เอา
เพิ่น
บ่
น้ำก่อน
เอาเอ้
มันน่ะ
ลูกเอาน้ำก่อน
ยน้ำน้ำน้ำ
แจ่วเขากินแล้วเจ็บแขนน่ะนะ
มันเป็นหยังเจ็บแขน
นัวโพดติบ่
อ้าวเขาใส่ซันกันบูด
บ่ได้ใช้
เอาลูกไป
อ่ะ
เขาจักแล้ว
คันบ่ได้ใส่มันเน่าแต่โดนแล้ว
จักแล้วอันตอนนายแม่อยู่แล้วบ่ได้ใช้
เออตอนเจ้าอยู่มันบ่ใส่
พอบ่
โอ้
มาโยไปให้
คือบ่ลวกกุ้ง
โอ้ยมือ
มือ
ให้แน่
จุ่มเลยฮ้อน
ค่ะจุ่มลงโอ้ย
เออ
กุ้งหาเอาลงเลยได้เท้าเออผู้เด็กน้อยค่ะกะลียังว่าอยู่
ก็ถึกอยู่เอ้า
สิ่งที่ป้าไว้ด้นแล้วบ่เน่าน่ะใส่เป็นสุดบูเบิด
เสกุ้งไว้วันนี้
นั่นแหละ
คันสองมื้อมื้อหนึ่งอะเน่าเลยบ่แม่น
ทุกคนพักทีไปก่อนหารังกินละ แล้วจะสิไทยต่อมูฮูสิไทยอย่างไร
อืม
บางเถื่อก็จบคลิปเลยวะ
เออเออ
หายอิ่ม
อืม
เอา มาบัดนี้